ซึ่งแน่นอนครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง smartphone น้องเล็กในตระกูล A Series ของ Oppo อย่าง oppo a15 ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เปิดราคามาดีมากๆ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานรุ่นนี้สามารถทำคะแนน AnTuTu ได้อยู่ราวๆประมาณ 110,000 คะแนนนะครับ ใครที่เน้นใช้งานทั่วไปเล่น Line เปิดแอปหลายๆแอป เล่น Facebook ดูคอนเทนต์ต่างๆคะแนนที่เขาให้มาก็ถือว่าใช้งานได้เหลือๆ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ smartphone ในตระกูล A Series ของ Oppo เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ และก็เคาะราคามาได้ดีมากๆนะครับซึ่งแน่นอนครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง smartphone น้องเล็กในตระกูล A Series ของ Oppo อย่าง oppo a15 ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เปิดราคามาดีมากๆ 4,299 บาทเท่านั้น แต่สิ่งที่ทุกคนจะได้ก็คือมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น แล้วก็มาพร้อมกับสเปคและประสิทธิภาพที่ยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ผมได้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ทุกคนได้ฟังกัน ถือว่าเป็น smartphone ที่ผมใช้งานมาระยะหนึ่ง แต่ว่าอยู่กับผมแบบตลอดเวลาเลย ถือว่าเป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างชอบมากนะฮะ ใน range ราคาไม่เกิน 5,000 ผมเชื่อว่าแฟนๆ Oppo หรือว่าคนที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่ ถ้าได้นำไปลองใช้จะต้องชอบเหมือนผมอย่างแน่นอน ที่ผมชอบมากๆสำหรับเจ้า oppo a15 รุ่นนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของดีไซน์นะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูครับ รุ่นนี้ดีไซน์ผมบอกเลยว่า range ราคา 5,000 รุ่นนี้ดีไซน์ผมถือว่าผมยกให้เป็น smartphone ที่ดีไซน์สวยมากในอันดับต้นๆณเวลานี้เลยนะครับสำหรับ oppo a15 รุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด2เฉดสีได้แก่สี Fancy White ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สี Dynamic Black รุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็คือเรื่องของความบางที่ผมมองว่ามันเป็น smartphone ที่ดีไซน์ตัวเครื่องมาได้บางมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยรุ่นนี้ฝาหลังยิ่งสีที่เป็นแบบสีขาวเนี่ยนะฮะหรือว่าสี Fancy White ฝาหลังสวยมากนะครับดีไซน์ผมมองว่าโดนใจวัยรุ่น โดนใจเด็กแนว ผู้หญิงถ้าได้ถือจะต้องชอบรุ่นนี้แน่นอนนะครับรุ่นนี้น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับมีน้ำหนักมาให้ดีเลยแล้วก็เวลาที่เราถือจับตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าเราดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเวลาที่เราถือนานๆก็รู้สึกไม่เมื่อยมือถือว่าโอเคมาก แล้วก็การออกแบบดีไซน์เขาเนี่ยฮะจะมีการโค้งมนรับกับมือได้ดีมากๆนะครับเราจะดูคอนเทนต์หรือว่าเราเล่นเกมรุ่นนี้ ผมบอกเลยว่าการดีไซน์เขาทำออกมาได้ดีมากๆรุ่นนี้ด้านหลังครับเขาจะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีการขัดเงานะครับสีขาวหรือว่าสี Fancy White ที่ผมได้มาเนี่ยเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆออกมุกมุกเหลือบๆนะครับบอกเลยว่าสวยมากด้านหลังจะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็ด้านบนตรงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของกล้องหลังทั้งหมด3เลนส์แล้วก็มีไฟแฟลชนั่นเองนะครับสิ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้และผมเชื่อว่าเป็นไฮไลท์มากๆสำหรับดีไซน์ของเจ้า oppo a15 เนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์กล้องที่ทาง Oppo เขาใส่ละเอียดมาได้ดีมากนะครับปกติเราเห็นโทรศัพท์กล้องหลังก็คือจะเป็นเฉดสีที่เป็นสีเดียวก็คือดำก็ดำไปเลยใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีแบ่งสี นะฮะทางด้านซ้ายจะเป็นสีดำทางด้านขวาจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะฮะออกเทาๆดำๆสวยมากนะฮะแล้วก็ตรงกลางการเล่นตัวหนังสือคำว่า AI Camera ด้วยนะครับเรื่องของดีไซน์กล้องเรื่องของการออกแบบกล้องที่เป็นสี่เหลี่ยมรุ่นนี้โดยรวมผมมองว่าโอเคเลยนะครับส่วนเรื่องของพอร์ตการใช้งานต่างๆนะครับรุ่นนี้นะครับเขายังคงเป็นพอร์ตที่เป็น Micro USB อยู่ซึ่งผมถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับรูหูฟัง 3.5 ที่อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องมีไมโครโฟนมาให้แล้วก็มีลำโพงหลักนั่นเองนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับลำโพงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นในเท่าที่ลองเสียงลำโพงก็ถือว่าใช้ได้นะครับเน้นดังไว้ก่อนนะฮะมิติเสียงก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับทางด้านขวาครับผมมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power ที่แยกออกมานะครับด้านบนจะไม่มีตำแหน่งของไมโครโฟนตัดเสียงนะครับอันนี้อาจจะขัดใจหลายๆคนแน่นอนนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับจะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมแบบ Triple Slot นะครับซึ่งเราสามารถใช้งาน 4G ได้ทั้ง 2 ซิมแล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ถ้าคิดว่า RAM 3 ROM 32 ไม่พอก็สามารถเพิ่ม Memory Card ใช้งานได้อีกด้วยเรื่องของหน้าจอแสดงผลนะครับรุ่นนี้เนี่ยฮะจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด 6.25 นิ้วนะครับเป็นจอ IPS แล้วก็มาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ HD รุ่นนี้นะครับหน้าจออาจจะไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าขนาด 6.25 นิ้วเนี่ยมันกำลังพอดีกับการใช้งานแล้วก็กำลังพอดีกับการใช้งานที่แบบใช้งานมือเดียวอะนะครับดูไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็เรื่องของหน้าจอเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานเนี่ยนะครับสีสันผมให้คะแนนสักประมาณ 8.5 นะครับสีจออาจจะไม่ได้สดสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องความสว่างตอนที่เราเอาไปใช้งานกลางแจ้งก็ถือว่าสามารถสู้แสงแดดได้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องของขอบจอรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมลองแล้วก็ผมดูเนี่ยนะครับรุ่นนี้ขอบจอก็ถือว่ามีการออกแบบมาได้เป็นอย่างดีขอบจอสีดำๆก็ไม่ได้หนามากนะครับด้านบนจะมีตำแหน่งของกล้องหน้าที่เป็นหยดน้ำเล็กๆนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะแล้วก็เรื่องของการทัชสกรีนนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทัชได้ดีมากนะครับใช้งานกดแป้นพิมพ์พิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์คีย์บอร์ดก็ถือว่าแม่นยำแล้วก็หลังจากที่ได้นำไปใช้งานรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ดู Netflix นะครับรุ่นนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะฮะว่าสามารถดูได้เพียงแค่ 360p เท่านั้นหรือว่า HD นะครับส่วนใครที่ดู YouTube แน่นอนครับรุ่นนี้ความละเอียดอยู่ที่ HD ก็สามารถดู YouTube ได้เพียงแค่ HD เท่านั้นนะครับแต่เท่าที่ลองก็ถือว่าเป็นมือถือที่โอเคแหละดูคอนเทนต์ต่างๆก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเรื่องของการใช้งานทั่วไปขนาดหน้าจอก็กำลังพอดีนะฮะถือใช้งานมือเดียวสบายๆรุ่นนี้ถ้าได้นำไปลองใช้ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องต่อมานะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของสเปคสำหรับเจ้า oppo a15 รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานรุ่นนี้สามารถทำคะแนน AnTuTu ได้อยู่ราวๆประมาณ 110,000 คะแนนนะครับใครที่เน้นใช้งานทั่วไปเล่น LINE เปิดแอปหลายๆแอปเล่น Facebook ดูคอนเทนต์ต่างๆคะแนนที่เขาให้มาก็ถือว่าใช้งานได้เหลือๆแล้วก็เท่าที่ผมลองใช้งานเนี่ยนะครับก็ถือว่าตอบสนองแล้วก็ลื่นไหลดีนะครับไม่มีอาการกระตุกอะไรรุ่นนี้มีแรมมาให้ 3 GB ROM 32 GB และมีแบตเตอรี่มาให้ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าใส่มาให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 นะครับ Android ก็มาพร้อมกับเวอร์ชัน10 แล้วก็ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชันล่าสุดของ Oppo นะครับผมรุ่นนี้เรื่องการเล่นเกมผมต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับสายเกมสักเท่าไหร่โดยเฉพาะคนที่อยากจะได้มือถือที่ปรับค่ากราฟิกสูงๆ frame rate ลื่นๆเนียนตารุ่นนี้อาจจะต้องยกเว้นไปก่อนแล้วก็ไปดู Oppo รุ่นที่สูงกว่านี้เท่าที่ผมลองทดสอบการเล่นเกมซึ่งผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับเกมแรกที่ผมจะหยิบยกก็คือเกม Garena Free Fire Free Fire เปิด 60 เฟรมได้แต่ว่าเรื่องการเล่นเกม Free Fire เนี่ยอาจจะมีบางครั้งที่มีภาพที่กระตุกหรือว่า frame rate ตกสักนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ตกบ่อยนะครับก็เรื่องการสับ scope การ touch screen รุ่นนี้บอกเลยว่า touch แม่นยำมากถ้าจะให้ผมให้คะแนน touch ผมให้ประมาณ 9.8 เลยรุ่นนี้เรื่องการ touch ถือว่าเป็นมือถือที่ touch ดีมากใน range ราคานี้นะครับ PUBG อันนี้อาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะครับสามารถเปิดได้สูงสุดคือสมดุลนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองก็ถือว่าลื่นไหลนะ gyroscope ที่เขาให้มาก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดีแล้วก็ smooth มากๆนะครับสำหรับเรื่องของ PUBG นะครับส่วนเกมสุดท้ายที่ผมทดสอบก็คือเกม RoV สามารถเปิด frame rate 60 ได้แต่ว่าถ้าเราเปิด 60 frame rate ที่ได้ช่วง on skill อาจจะตกเหลือราวๆประมาณ 30 เฟรมประมาณนี้นะเรื่องแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้นะฮะเท่าที่ผมลองแน่นอนครับ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับรุ่นนี้เล่นเกมเอาเล่นเกมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ1ชั่วโมงแบตจะกินอยู่ราวๆประมาณ 12% ประมาณนี้นะครับแล้วก็การใช้งานนะครับแบต 4,230 มิลลิแอมป์เท่าที่ผมลองใช้งาน 1 วันผมยกให้เหลือๆเลยนะครับรุ่นนี้เรียกได้ว่าจัดการพลังงานได้ดีมากๆนะครับเล่นไลน์เล่น Facebook นะฮะอ่านแชทดู YouTube 1 วันคุณใช้งานได้เหลือๆแน่นอนนะครับออกไปจากบ้าน 10 โมงกลับมา 3 ทุ่มแบตเหลืออยู่ราวๆประมาณ 30% ใช้งานได้สบายๆแน่นอนนะครับ เรื่องการชาร์จแบตนะครับถามว่านานไหมรุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ 2 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีนะครับเท่าที่ได้ลองทดสอบนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะฮะไม่ได้ชาร์จช้าไม่ได้ชาร์จเร็วมากอยู่ในระดับกลางๆนะฮะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับเรื่องของแบตผมสรุปให้เลยไว้ใจได้ชาร์จแบตก็ถือว่าโอเคนะครับ2ชั่วโมงนิดๆก็ถือว่าไม่ได้นานอะไรอะสำหรับผมเรื่องสุดท้ายครับที่เราจะมา พูดถึงกันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของกล้องนะครับซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้นะฮะถ้าเราดูด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์นะครับรุ่นนี้ผมเสียดายนิดนึงนะครับเขามาพร้อมกับกล้องที่ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้ส่วนใหญ่เราเห็นมือถือของ Oppo ส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับกล้องที่เป็น ultra wide หรือว่ามุมกว้างมาให้นะฮะผมมองว่าเวลาที่ถ่ายภาพเนี่ยมันอาจจะยังไม่มันสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเอากล้องที่เป็นเลนส์ macro ออกใส่ ultra wide มาผมว่ารุ่นนี้น่าจะดีกว่านี้นะครับในส่วนของสเปคกล้องนะครับรุ่นนี้แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาจะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด13 ล้านนะครับมีเลนส์ macro มาให้แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้นะครับสามารถถ่ายภาพ portrait ได้นะฮะสามารถถ่ายภาพเหรียญหรือว่าถ่าย macro ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้ก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดที่ 8 ล้าน หลังจากที่ผมได้ลองใช้นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องการถ่ายภาพนะครับ white balance dynamic นะฮะแล้วก็เรื่องของความคมชัดรุ่นนี้เมื่อเทียบกับราคาผมมองว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับและราคา 5,000 ผมมองว่ามือถือรุ่นนี้อยู่อันดับต้นๆที่มีกล้องหลังที่โอเคมากๆถ้าไม่ติดเรื่องของเลนส์มุมกว้างที่เขาไม่ได้ใส่มาให้รุ่นนี้เรื่องของกล้องผมมีข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับ white balance เนี่ยเท่าที่ผมลองมันจะติดอมเขียวๆเหลืองๆนิดนึงแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพรุ่นนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพ night mode เนี่ยนะครับหรือว่าถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือกล้องเนี่ยนะครับมันอาจจะอมเหลืองๆเขียวๆนิดนึงบางสถานการณ์ตอนที่เราเอาไปใช้งานจริงๆนะครับเรื่องการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับรุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ด้วยกล้องหลังก็ถือว่ากลางๆถ่ายได้สูงสุดคือความละเอียดอยู่ที่ 1080p แบบ 30 fps นะครับแล้วก็เท่าที่ได้ลองเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะฮะกับในราคาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ white balance นะครับการวัดแสงแล้วก็ภาพที่ได้คุณภาพที่ได้ก็ถือว่าโอเคเอาไปถ่ายวิดีโอได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรรุ่นนี้นะครับในส่วนของกล้องหน้าแน่นอนครับผมบอกไปสเปคที่เขาให้มาคือกล้องหน้าความละเอียด8ล้านเท่าที่ผมได้ลองใช้งานบอกเลยว่ากล้องหน้าผมให้คะแนน10เต็ม10เลยใครที่ได้ลองใช้จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนมุมดี skin tone ดีความคมชัดโอเคเลยนะครับเรื่องของกล้องหน้าถ้าใครที่เน้นเซลฟี่รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแล้วก็ทำให้คุณหลงรักอย่างแน่นอนในส่วนการถ่ายกล้องหน้ารุ่นนี้เท่าที่ผมลองทดสอบเราสามารถปรับ beauty ได้แล้วก็ถ้าเราถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเราก็สามารถที่จะปรับ beauty ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าความละเอียดของวิดีโอเนี่ยอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับเรื่องของการถ่ายเซลฟี่กล้องหน้าก็มีพวกสติ๊กเกอร์ AR ดุกดิกดุกดิกมาให้เราได้ใช้งานแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับใครที่ถ่ายกล้องหลังรุ่นนี้ก็มีโหมด Pro มาให้สามารถใช้งานโหมด Pro ได้ปรับพวก speed shutter slow shutter หรือว่า ISO ได้เลยเอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับในราคาไม่ถึง 5,000 บาท oppo a15 รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่กล้องโอเคมากทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังราคา 4,299 บาทสิ่งที่คุณจะได้ในการถ่ายภาพรุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนเสียงเดียวไม่มีเลนส์มุมกว้างมาให้นะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับกับการรีวิวคร่าวๆ oppo a15 smartphone รุ่นล่าสุดของ Oppo ในราคา 4,299 บาทนะครับรุ่นนี้ผมสรุปให้เลยแล้วกันครับสิ่งที่ผมชอบนะฮะหนึ่งเลยดีไซน์สวยดีไซน์สวยมากๆนะฮะสี Fancy White รับรองว่าสาวๆถูกใจแน่นอนครับตัวเครื่องบางน้ำหนักดีนะครับรุ่นนี้นะฮะกล้องโอเคทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ถือว่าโอเคมากสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับจุดสังเกตของมือถือรุ่นนี้นะครับผมมีให้เพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับกับ range ราคานี้นะครับก็คือเรื่องของพอร์ตการใช้งานยังเป็นพอร์ตที่เป็น micro USB อยู่อาจจะเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับแต่ก็โอเคแหละนะฮะใช้งานทั่วไปชาร์จแบตก็ไม่ได้แย่อะไรก็ถือว่าโอเคแหละนะสำหรับ smartphone รุ่นนี้ยังไงฝากด้วยกันครับสำหรับ oppo a15 รุ่นนี้สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับในราคา 4,299 บาท มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสี Fancy White แล้วก็สี Dynamic Black นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ชอบไม่ชอบไง ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ